อันนี้เป็นการบริการการแพทย์แผนไทย แพทย์พื้นบ้าน แพทย์ทางเลือกใหม่ที่เป็นผมมีความตั้งใจที่จะตั้งให้เป็นแลนด์มาร์คของอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ เพราะว่ามีการ จัดแต่งเรื่องสถาปัตยกรรม สวยงามมากขึ้น แล้วก็บรรยากาศข้างในใช้สี ใช้อารมณ์ของไม้การนวด มีทั้งการแช่เท้านะครับ ก่อนเริ่มมีการแช่ตัวด้วยน้ำร้อนนะครับ มีการอบสมุนไพรนะครับ แล้วก็มีการนวดด้วยศาสตร์แพทย์แผนไทยนะครับ แพทย์พื้นบ้าน เช่นการเผายา นะครับ ซึ่งตัวการพอกยา ตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ผู้มารับบริการทุกคนเลยครับ มีสิทธิ์เข้ามาใช้บริการได้หมดนะครับ ถ้าเป็นข้าราชการมีสิทธิ์เบิกได้ด้วยครับ ตามสิทธิ์ของท่านเลย แล้วก็ การรักษาที่นี่เนี่ย จะวินิจฉัยโดยแพทย์แผนไทยนะครับ แล้วก็รักษาโดยแพทย์แผนไทย ซึ่งเวลาในการใช้ให้บริการเนี่ย โดยทั่วไปถ้าเราจำได้ก็จะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมง แต่ที่นี่จะใช้เวลาสั้นกว่า เช่น 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเศษๆเพราะว่าการรักษาเป็นจุดแบบนี้หายขาดกว่า แล้วก็อย่างผมเองเนี่ยประวัติเก่าก็ปวดเข่ามาเผายา1ครั้งหายไป 30 วัน ถ้าพอไปวิ่งหนักๆก็จะเป็นอีก ก็จะเผายา1ครั้งก็จะหายอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นที่อื่นก็พอปวดเข่าก็ต้องไปทานยา ทานยาก็อาทิตย์2อาทิตย์เริ่มทุเลาวิ่งต่อไม่ได้
ครับตอนนี้ก็
เนี่ยจะเป็นศาสตร์ที่
สักครู่นะครับจะได้เวลานะครับ
รู้สึก ว้าวมาก Amazing มากที่ทำให้เราหายป่วยได้
เข้าสู่พิธี เปิด
ก็เชิญชวนนะครับ แล้วก็จะอยู่กับเราช่วงตั้งแต่เช้าหรือสายๆนิดนึงจนถึงตอน 2-3 ทุ่มขึ้นกับลูกค้า ถ้าลูกค้ามีเยอะก็จะอยู่ยาวต่อนะครับ ก็จะเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ แล้วก็วันเสาร์ตอนนี้ตั้งไว้ที่วันเสาร์ก่อน แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์มีลูกค้ามากขึ้น เราก็จะเปิดบริการเพิ่มขึ้นครับ โดยสลับคนเอา แล้วก็ตอนนี้เรามีศักยภาพรับได้รอบหนึ่งประมาณ 11 คน มี 11 เตียง สำหรับนวดนะครับ แต่สามารถอบได้อีก 2 ก็เป็น
นะครับเป็นคิวที่ 1ถึง 17 นะครับจะเป็น
13 สามารถแช่ตัวได้อีก 4ก็เป็น
รอบแรกชุดแรกนะครับจะได้ประเดิมก่อนเลยนะครับ
17 ในแต่ละรอบนะครับ สามารถ
ไปแล้วครับ
ทางโรงแรมสามารถคอนแทคมาได้ครับ ทัวร์สามารถมาลงได้เป็นรอบๆ พอมาเข้าบริการตรงนี้เสร็จแล้วก็เดินไปเที่ยว
ในชุดแรกเข้าเริ่มชมด้านในนะครับเราไปชมห้อง
สลานวิถีซึ่งก็ใกล้กันไปเดินถนนคนเดินด้านหน้าก็จะประกอบกันทำให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่การค้าการขายก็ดีขึ้น แล้วก็มีมาตรการดีขึ้นแล้วในอนาคตที่ท่านเห็นตรงนี้เป็นคีรีขันธ์สปา มีคีรีขันธ์สปอร์ต มีฟิตเนสทำให้ร่างกายแข็งแรง มี ดีแพค ของ ดีแพค ก็คือการปรับเปลี่ยนการลดอ้วนลดโรคไม่ติดต่ออย่างเช่นเบาหวานความดัน แล้วก็มีคีรีขันธ์สมายก็คือทำฟันได้หมดจนถึงจะพัฒนาต่อในเรื่องของการใส่ฟันปลอมนะครับแล้วก็โซนด้านหลังหลังป้ายนี่อนาคตก็จะเป็นร้านกาแฟเพื่อให้บรรยากาศราบรื่นไปด้วยกันนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างรอประมูลครับ อนาคตถ้าดีขึ้นเรื่อยๆก็จะพัฒนาต่อตรงนี้ก็จะมีคนมาพลุกพล่านจนถึง 2-3 ทุ่มครับ
ในส่วนอัตราค่าบริการต่อครั้งนี่คิดยังไง
ครับ ก็จะเป็นประเภทครับถ้าโดยพื้นฐานการนวดทั่วไปก็อยู่ที่250นวดประคบก็250เผายาก็200 บาทนะครับในส่วนที่เราเบิกได้ตามสิทธิราชการก็จะ250 บาทต่อครั้ง สัปดาห์หนึ่งได้ประมาณสัก ถ้าจำไม่ผิด3ครั้งถึง4ครั้งถ้าคนที่ป่วยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ2ครั้งก็จะดีขึ้นแล้ว ประมาณ45ถึง1ชั่วโมงครึ่งแล้วแต่ปัญหาเขาถ้าปัญหามุดไหล่ติดก็ประมาณ45นาที ถ้าสมมติปวดหลังปวดเข่าพอพูด2อย่างปั๊บเวลาก็จะเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการจัดการครับ
ค่าบริการก็คือต้องสำรองออกจ่ายไปก่อน
ตอนนี้ต้องออกจ่ายไปก่อนครับเพราะว่าอยู่ในระหว่างที่เราจดทะเบียนแล้วแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเบิกจ่ายตรงได้ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดรพสตสถานีอนามัยเดิมเนี่ยยังเบิกจ่ายตรงไม่ได้ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจนี่จะต้องจองก่อนแล้วก็ช่องทางการจอง
ก็จะมี QR code เพื่อจองแล้วก็ผ่านไลน์ติดต่อเรื่องเวลาเพราะท่านมาถึงตามหลักของกรรมการโรคติดต่อจังหวัดประจวบก็คือเราจะต้องจองแล้วก็เดินเข้ามาคนจะไม่มีคนรอก็จะให้บริการครับซึ่งตอนนี้เราก็เปิดกว้างขึ้นแล้วเตียงเราก็จะให้ห่างกันอย่างน้อย1 เมตรครับ
จองผ่านออนไลน์
ใช่ครับจองผ่านออนไลน์
มีช่องทางยังไง
ก็จะมี QR code โพสต์ลงไปใน Facebook ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบแล้วก็โพสต์ไปในเว็บไซต์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดครับ
ครับ
ยิ้มเข้าไปยิ้มเข้ามองไม่เห็น